ของเล่นใหม่แกะกล่องดิ้งดิ้งด่องในวันนี้นะครับ มันคือ Pop It Spinner Spinner ครับ ผมไม่ได้พูดติดอ่างนะครับ มันคือ Pop It Spinner Spinner จริงๆครับ เพราะอะไรมันถึงต้อง spinner สองครั้ง หาวิดีโอได้ในคำตอบนี้ครับ เฮ้ย หาคำตอบได้ในวิดีโอนี้ครับ
ห้าห้าห้า Infinity
แม่อยากจะเล่นมุกขำๆแต่ลิ้นไม่เป็นใจครับพันกันหมดหมดเลยครับ สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ แน่นอนครับนี่คือของเล่นใหม่ล่าสุดที่ผมค้นพบเจอมานะครับจาก Shopee นั่นเองนะครับคือ Shopee ของเล่นเยอะมากแบบค้นเจอตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นน่าซื้อไปหมดเลยนะครับแต่ว่าเลือกที่มันน่าสนใจมาเพื่อนๆดูนะครับตัวนี้ครับคือ Pop It Spinner Spinner ครับอย่างที่ผมบอกไม่ได้ติดอ่างมันคือแบบนั้นจริงๆครับเพราะว่ามันเป็น spinner ซ้อนสองชั้นครับว้าไม่ต้องพูดไม่ต้องเพลงดีกว่าผมว่าเรามาดูใกล้ๆมาเล่นกันใกล้ๆดีกว่าครับจะได้เข้าใจนะครับว่าทำไมมันถึงเป็น spinner spinner ครับมาดูเล่นกันเลยครับเล่นกันเลยไม่ต้องพูดพากย์กันแล้วไปมาอ่ะมาดูกันเลยครับตรงนี้เพื่อนๆหลายคนที่แบบว่าบอกแค่ทีดิสงสัยมานานแล้ว spinner spinner สองรอบทำไมตั้งแต่ต้นวิดีโอแล้วใช่ไหมครับอ่ะมาดูครับอันดับแรกนี่คือ Pop It ครับเห็นไหมกดแล้วเราหมุนป๊อปหมุนป๊อปแล้วก็หมุนอย่างนี้แหละ อ่าคล้ายๆว่าแบบสุ่มมาปุ๊บกดป๊อปเสร็จแล้วก็หมุนสุ่มมันจะกลับมาไหมป๊อปอ้าวไม่ได้อีกหมุนกลับมาจนให้มันได้ขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับหรือจะเล่นยังไงก็ได้แล้วแต่ไม่มีตายตัวครับของเล่นอันนี้ตามใจเราเลยเราอยากเล่นแบบไหนเรื่องของเราครับอันนี้เป็นเรื่องของเรานะครับอ่าเห็นไหมครับนี่ครับอ่าเดี๋ยวกลับไปดู Pop It spinner แล้วอีกหนึ่ง spinner ล่ะ อีกหนึ่ง spinner คือทั้งลูกแบบนี้ครับ เข้าใจที่ผมพูดหรือยังครับเอามาอีกทีครับ Pop It Spinner Spinner อ่าแต่ผมต้องพูดแบบนี้ครับนี่คือ Pop It Spinner Spinner อย่างนี้ Spinner เล็กกับใหญ่นะครับอ่านี่ครับประมาณนั้น จบแค่นี้ <laughs> มันมีแค่นี้ครับของเล่นมันเป็น fidget spinner มันมีแค่นี้จริงๆครับก็กดกดหมุนหมุนเล่นๆนะครับซึ่งตัวนี้มีรูใส่พวงกุญแจมานี่ตอนที่ซื้อมาเขาจะมีเป็นอย่างนี้มาให้ด้วยนะครับคือตัวกล่องกล่องมันไหนละ กล่องมันค่อนข้างยับเยินยุ่ยี่นิดนึงเลยไม่ได้มาให้ดูนะครับกล่องหน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะครับแค่กล่องก็งงงวยแล้ว <laughs> กล่องก็งงงวยเห็นไหมครับนี่เห็นไหมเขาบอกเนี่ย press กดลงไปแล้วก็ rotate spin อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็หมุนทั้งลูกอะไรประมาณนั้น กล่องมันยับยุ่ยี่หน่อยไม่เป็นไรก็ผมให้ดูแล้วมันเป็นแบบนั้นเลยครับแค่นั้นเลยนี่ครับ <laughs> แค่นั้นจริงๆครับกดแล้วก็หมุนแล้วก็หมุนแล้วก็หมุนแล้วก็กดหมุน กดแค่นั้นครับ <laughs> มันเป็นของเล่นคลายเครียดครับมันคือ fidget toy นะครับ fidget toy เหมือน fidget spinner พวก pop it อะไรพวกนั้นครับเล่นเฉยๆนะครับ pop it อ่ะมันยังพอมีแข่งมีอะไรได้บ้างอันนี้คือเราเล่นคนเดียวนะครับเราพอใจในการที่เราจะกดจะเอานิ้วจิ้มลงไปตรงนี้แล้วจะหมุนอย่างนี้หรือจะหมุนอย่างนี้เป็นความพอใจส่วนตัวครับเป็นความพึงพอใจเป็นความสุขส่วนตัวของฉันที่จะทำมันนะครับ <laughs> มันคือ fidget toy ครับเป็นประมาณนั้นนะอ่ะก็ไม่มีอะไรก็ตอนนั้นสีมีดังนี้ชมพูฟ้าเขียวเหลืองแค่นั้นครับแล้วก็หมุนรอบๆจบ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  <laughs> อ่าหมุนได้ประมาณนี้นะครับ และในเมื่อเป็น spinner ครับผมก็อดไม่ได้ที่จะจับเวลาครับทุกกันเลยผมชอบจับเวลาไม่รู้ทำไมนะครับมาตรฐานของ spinner ทั่วไปที่ไม่ใช่ fidget spinner ที่มีลูกเหล็กถ่วงๆนะจะอยู่ที่ประมาณครึ่งนาทีหรือน้อยกว่านั้นส่วนมากจะไม่ค่อยเกินนะครับถ้าเป็นมีลูกเหล็กถ่วงบางทีนานสองนาทีสามนาทีแล้วแต่ตัวนะครับบางถ้าเป็นพื้นฐานหนึ่งนาทีแต่ถ้าไม่ใช่พวกแบบนั้นมันจะได้ไม่ไม่ถึงครึ่งนาทีหรอกนะครับตัวนี้ผมว่าน่าจะประมาณนั้นอ่ะลองดูแล้วกันนะครับอ่าขาตั้งมือถือยุคประหยัดครับใช้กระดาษพับเอามาโอเคนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มจับเวลานะครับพอหมุนแล้วจับเลยนะครับไปหนึ่งสองสาม ไปมาดูครับจะหมุนได้เท่าไหร่ครับไม่เกินครึ่งนาทีแน่นอนผมเดามาดูกัน เฮ้ยใกล้เคียงครับยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามดูนะครับมันจะเลยครึ่งนาทีไหมและเอ้ยเอ้ยนิดเดียว ให้หยุดสนิทก่อนโอ้โห เกือบครึ่งนาทีครับไปไหมไปไหมอ่าก็คือผมรีวิวพวกนี้มาบ่อยแล้วรู้มันอยู่วิประมาณนี้ประจำนะครับเกือบครึ่งนาทีเลยโอ้โหเฮ้ยถือว่าเกินคาดส่วนตัวผมตอนแรกคือฟังจากเสียงมัน เห็นไหมมันมีเสียงแบบขูดขูดแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเบาผมนึกว่ามันจะได้แบบสิบห้านาทียี่สิบนาทีเอ้ยวิสิบห้าวินาทียี่สิบวินาทีประมาณนั้นเกินคาดครับได้ถึงยี่สิบแปดวินาทีเกือบครึ่งนาทีนะครับใช้ได้นะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เลยนะครับเอาชั่งน้ำหนักให้ดูด้วยเผื่อบางคนอยากจะพกได้รู้ว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่สะดวกที่จะพกพาหรือไม่ครับ ห้าสิบสามกรัมครับเบาวิวเลยครับดูมือถือนะมือถือ สองร้อยเจ็ดกรัมหนึ่งในสี่ของมือถือเบาหวิวเลยครับมันเป็นพลาสติกนะเป็นไงล่ะครับอ่า อย่างที่ผมบอกมันคือ fidget toy ครับเราอย่าไปซีเรียสอย่าไปคิดหลายคนเนี่ยเวลาดูวิดีโอรีวิวของเล่นพวก fidget toy พวกนี้แล้วชอบถามว่าเพื่อ เพื่ออะไร เล่นทำไมทำไมต้องเล่น ก็ของเล่นของเล่นเราไว้ทำอะไรครับของเล่นเราไว้เล่น fidget toy ของเล่นคลายเครียดเล่นขำๆประโยชน์ไม่มีช่างมันตัวเราได้เล่นได้จับได้หมุนได้มองได้ดูได้ฟังแค่นั้นพอครับอย่าไปซีเรียสครับของเล่นคือมันก็ไม่ได้ราคาสูงขนาดแบบอันละสองสามพันใช่ไหมครับหลักสิบหลักร้อยที่แบบเราพอที่จะสามารถซื้อมันได้โดยที่เราไม่เดือดร้อนแล้วมันก็ทำให้เราคลายเครียดได้นะครับผมบอกเป็นประจำนะครับว่าพวก fidget toy หรือของเล่นคลายเครียดเนี่ยมองมันผ่านเหมือนจะไร้ประโยชน์แต่จริงๆแล้วโคตรมีประโยชน์เลยนะครับบอกเลยนะครับถ้าเกิดเด็กๆเราอาจจะยังไม่รู้เราอาจจะยังไม่ได้มีความเครียดมากในชีวิตถ้าโตขึ้นมาเรามีความเครียดในชีวิตเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวเรื่องความรักเรื่องการงานอะไรอย่างนี้นะครับการมี fidget toy เนี่ยมันช่วยเราได้นะครับมันดึงเราออกจากปัญหานั้นๆได้แม้จะช่วงเพียงสิบนาทียี่สิบนาทีอย่างเงี้ยมันก็เป็นการแบบพักสมองเราได้แล้วจริงๆนะครับอ่าอันนี้ คนที่ยังไม่เคยเจอเรื่องหนักๆกับตัวมาอาจจะยังไม่รู้นะครับแต่ถ้าคนที่เคยเจอมาจะเข้าใจว่ามันช่วยได้จริงๆนะครับพวก fidget toy พวกเล่นคลายเครียดพวกนี้นะครับก็นั่นแหละครับนี่คือของเล่นใหม่ๆเจ๋งๆแปลกๆเฟี้ยวๆที่ผมมาแนะนำในวันนี้นะครับ Pop It Spinner Spinner เห็นไหมครับ spinner สองรอบเพราะว่ามันสองระบบนี่เอง งอ่านั่นแหละครับยังไงถ้าเบอร์สนใจผมเอาลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับถูกใจก็จัดไปได้เลยแต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปแค่นั้นจบเอามาแนะนำให้ดูเฉยๆ <laughs> เว้ยครับวิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับยังไงผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งที่ช่องของผมด้วยครับห้า Infinity ครับถ้าเกิดผมเจอของเล่นของใช้ของกินอะไรแปลกๆใหม่ๆแบบนี้อีกนะครับเดี๋ยวจะมาดูเพื่อนๆดูเป็นคนแรกอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากพลาดนะครับอย่างที่ผมบอกไปอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเรารู้น้องใหม่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับไปหมุนเล่นต่อโอ้หมุนมาสองครั้งเลยหมุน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 เออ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  โอ้สนุกดี